สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหลวงปู่โต๊ะอินทสุวรรณโนแห่งวัดประดู่ชิมพลีกันนะคะ
ครับ พระเถราจารย์ที่ต้องบอกว่าเอ่อเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงมากๆในประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าทำไมบารมีของท่านถึงยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งจากประวัติ วัดปฏิบัติ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันมา
ซึ่งเป็นศรัทธาที่กว้างขวางจริงๆครับ ไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ไปถึงระดับประเทศเลย มันต้องมีอะไรที่พิเศษมาก
เรามาเริ่มที่ประวัติของท่านแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ หลวงปู่โต๊ะท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ห้า
ๆ ครับ แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ชิมพลีนานถึง หกสิบแปด ปี
โห หกสิบแปด ปีนี่คือนานมากเลยนะคะ การเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนได้นานขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ และหัวใจสำคัญเลยก็คือ ท่านไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ คือท่านศึกษาทั้งพระปริยัติธรรมที่เป็นเอ่อภาคทฤษฎี แล้วก็ยังออกธุดงค์ไปทั่วประเทศเลย
เพื่อไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ใช่ครับ ไปแลกเปลี่ยนความรู้กับครูบาอาจารย์เก่งๆในยุคนั้น อย่างหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หรือหลวงพ่อโหน่ง วัดคลองมะดัน เป็นการแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาจริงๆ
การปฏิบัติอย่างเข้มข้นแล้วก็ยาวนานแบบนี้เองสินะคะ ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นที่มาของบารมีธรรมอันสูงส่งของท่าน
อืม ซึ่งก็นำเรามาสู่เรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คือ เรื่องราวปาฏิหาริย์ต่าง
เรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ๆ ครับ มีเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือ มีครั้งหนึ่งเหมือนมีคนไปถามท่านตรงๆเลยว่าไสยศาสตร์เนี่ยมีจริงหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่ท้าทายมากเลยนะคะ แล้วท่านตอบว่ายังไงคะ
ท่านไม่ได้ตอบด้วยคำพูดครับ แต่ท่านเขียนยันตัวนะบนฝ่ามือให้ดู
เขียนบนฝ่ามือ
ครับ แล้วท่านก็เป่าลมไปครั้งเดียว เท่านั้นแหละครับ ยันนั้นหายไปจากมือเลย
หายไปเลยเหรอคะ
หาย แล้วไปปรากฏอยู่บนขื่อของศาลาแทน
โอ้โห นี่คือการแสดงให้เห็นเลย ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับ มันเหมือนกับการสื่อสารในอีกระดับหนึ่งเลยนะ ว่าสิ่งที่คนมองว่าเหนือธรรมชาติเนี่ย จริงๆอาจจะเป็นผลจากพลังจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยม
แล้วพลังนี้ก็ดูเหมือนจะส่งต่อไปถึงลูกศิษย์ที่ศรัทธาท่านด้วย อย่างเรื่องที่ดังมากๆของนายตำรวจที่กระโดดร่ม
ครับรตอประกอบผลเดชา
ใช่ค่ะ ที่ว่าท่านซ้อมกระโดดร่มแล้วร่มไม่กาง
ในเสี้ยววินาทีนั้นเลยครับที่แบบความเป็นความตายเท่ากัน สิ่งแรกที่เขานึกถึงก็คือหลวงปู่
แล้วก็กำพระปิดตาจัมโบ้สองที่ห้อยคอไว้แน่น
ครับ แล้วร่มก็กางออกอย่างไม่น่าเชื่อ
ปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ
เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะ ในทางจิตวิทยาคือ ในเวลาที่คับขันที่สุด จิตเราจะยึดกับสิ่งที่เชื่อมั่นที่สุด ซึ่งสำหรับรตอประกอบ สิ่งนั้นก็คือหลวงปู่โต๊ะ
แสดงว่าท่านเป็นที่พึ่งทางใจในยามวิกฤตจริงๆ
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องลูกศิษย์ที่ถูกยิง
อ๋อ ที่ว่าถูกจ่อยิงระยะใกล้ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับสองนัดเลยนะ แต่กระสุนไม่เข้า มีแค่รอยช้ำ
ไม่น่าเชื่อ
ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นพระบารมีของหลวงปู่คุ้มครองอยู่
ความเชื่อมั่นที่จับต้องได้แบบนี้นี่เอง ที่เชื่อมโยงมาถึงเรื่องวัตถุมงคลของท่าน โดยเฉพาะพระปิดตา
ใช่เลยครับ พระปิดตานี่มีชื่อเสียงมากๆ โดยเฉพาะรุ่นปลดหนี้
ชื่อรุ่นก็น่าสนใจแล้วค่ะ ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
ก็มีเรื่องเล่าว่ามีนักธุรกิจคนหนึ่งครับ ตอนนั้นเอ่อกำลังจะล้มละลาย มีหนี้เป็นร้อยล้านเลย
โอ้โห
หลวงปู่ท่านก็เลยมอบพระพิมพ์นี้ให้ แล้วก็ให้พรว่าขอให้หมดหนี้หมดสินนะ
แล้วหลังจากนั้น
ไม่นานครับ ธุรกิจของเขาก็พลิกฟื้นกลับมาได้จริง ๆ จนปลดหนี้ได้สำเร็จ
น่าทึ่งมากค่ะ แต่มองให้ลึกลงไป วัตถุมงคลในที่นี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย ในยามที่เราสิ้นหวัง การมีสัญลักษณ์ของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพอยู่กับตัว มันเป็นเหมือนสมอทางใจ
ทำให้เรามีสติ มีกำลังใจสู้ต่อ
ถูกต้องครับ พอใจมันสู้แล้วเนี่ย การตัดสินใจต่างๆ มันก็อาจจะดีขึ้น จนหาทางออกของปัญหาเจอได้จริง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าพุทธคุณไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องโชคลาภอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการเสริมพลังใจในด้านอื่น ๆ ด้วย
ๆ แน่นอนครับ
อย่างกรณีของวิวกุลวุฒิวิทิตสาร นักแบดมินตันเหรียญเงินโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่
อ่า ใช่เลย เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ที่เขาบอกว่าพกพระยอดขุนพลของหลวงปู่ติดตัวเวลาแข่งขันด้วย
นั่นเป็นการประยุกต์ความเชื่อเข้ากับยุคใหม่เลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแล้ว แต่เป็นการสร้างความมั่นคงทางจิตใจ หรือที่เรียกว่า mental edge เพื่อให้ทำผลงานได้ดีที่สุด
สรุปแล้วพลังศรัทธาที่ผู้คนมีต่อหลวงปู่โต๊ะ ก็คือการผสมผสานกันระหว่างวัดปฏิบัติอันงดงามของท่าน
ครับ ซึ่งมันสร้างความน่าเชื่อถือ
แล้วก็ส่งต่อความเชื่อมั่นนั้นผ่านเรื่องเล่าแล้วก็วัตถุมงคล ที่เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างกำลังใจให้กับผู้คน
ถูกต้องครับ และนั่นอาจจะเป็นมรดกที่แท้จริงของท่านนะ ไม่ใช่แค่เรื่องความขลัง แต่คือแบบอย่างของการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เปี่ยมด้วยเมตตาแล้วก็มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถนำมาเป็นแนวทางในชีวิตได้
ใช่ครับ ไม่ว่าจะมีวัตถุมงคลของท่านติดตัวอยู่หรือเปล่าก็ตาม
นั่นสินะคะ ก็น่าคิดเหมือนกันว่า สิ่งที่ผู้คนแสวงหาจากบารมีของท่านในปัจจุบันนี้ คือปาฏิหาริย์เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือคือแรงบันดาลใจจากแนวทางของท่าน เพื่อสร้างความเข้มแข็งจากข้างในให้กับชีวิตในระยะยาว
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ